สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็ วี ไอ พี นะคะ ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า นะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า จับคู่ก็ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สี่หก หกสี่ สี่เก้า เก้าสี่ หกเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด นะ หกเก้าเจ็ด สี่เจ็ดเก้า สี่เจ็ดสอง เก้าสี่หก เก้าสี่สอง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปจีนบ่าย หนึ่งกับสาม สี่กับหก เริ่มแต่หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า นะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สาม สามสี่ สามหก สามเก้า นะ หนึ่งสี่สอง สามหนึ่งหก หนึ่งสี่สาม สี่หก สี่หกแปด หรือจะหนึ่งสี่หกก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เช้ากับบ่ายสี่กับหกมาเหมือนกันต่างกันเจ็ดกับเก้า หนึ่งกับสามก็จับคู่ไปเลยเนาะ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม เนาะ หนึ่งสามเก้า เจ็ดหนึ่งสาม ง่ายๆสั้นๆนะ สี่หกศูนย์ สี่หกสอง สี่หกแปด ถ้าเลขคู่นะคะ วันเสาร์ไม่ลงให้ดูคลิปจีนปกติเด้อ เพราะเราลงเอาไว้ให้วันศุกร์อะ ดูรอบปกตินะมันเข้าหมดทุกแนวทางนะ ทั้งจีนทั้งนิเคอีทั้งห้างเซ็งนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี เราก็ลืมบอกไว้ไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ